วันนี้ผมจะมาขอเสนอนะครับวิธีการหารายได้ได้วันละ หนึ่งหมื่น บาททำยังไงครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีมือนะครับผมมีโทรศัพท์มือถือนะครับผมมีความสามารถทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมนะฮะผมจะขอสอนวิธีคนที่อยากมีรายได้เสริมจากการหาเงินออนไลน์นะครับผมฮะอยากทำงานออนไลน์นะครับวันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับนะครับซึ่งเพื่อนๆทุกคนสามารถทำได้หมดนะครับผมอ่าผมขอแนะนำก่อนนะครับประเทศไทยของเรานะครับนะ ทุกคนชอบเล่นหวยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะหวยบนดินหวยใต้ดินนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคนไทยชอบเล่นมากนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ แนะนำเพื่อนๆนะครับผมมาเล่นหวยออนไลน์ได้นะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆนะครับไม่ว่าจะทุกอาชีพนะครับในประเทศไทยหรือว่าในโลกนะครับทุกคนต่างชอบเล่นหวยหมดนะครับเราสามารถแนะนำเขามาเล่นได้นะครับด้วยระบบแนะนำเพื่อนนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปเลยครับผมฮะ โอเคนะครับเดือนที่แล้วนะครับผมนะผมสามารถหารายได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับเดือนเดียวนะครับผมได้กำไร เก้าหมื่น บาทนะครับ เก้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็วันนี้เดือนเมษายนนะครับผมเพิ่งทำวันนี้นะครับวันที่หนึ่งเมษายนนะครับวันนี้เลยนะครับผมได้กำไรมาแล้วตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับวันเดียวนะครับผมได้กำไร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับเราได้กำไรจากส่วนนี้จากตรงไหนครับเราได้กำไรจากการที่เพื่อนๆที่สมัครต่อจากลิงก์เรานะครับ แทงหวยนะครับเราจะได้ทันทีนะครับผม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราจะได้ทันที สี่เปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเพื่อนๆแทงหนึ่งร้อยนะครับเราจะได้ทันทีสี่บาทนะครับถ้าเพื่อนๆแทง หนึ่งหมื่น เราจะได้ทันทีสี่ร้อยบาทนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะขอ มา เสนอนะครับผมนะระบบแนะนำเพื่อนนะครับมันดียังไงนะครับผมนะคนที่สมัครต่อจากเรานะครับนะฮะเราจะได้ทันที สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่สมัครต่อจากคนที่เราแนะนำไปนะครับเราจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะได้ต่อต่อไปอีกนะครับผมนะเป็นขั้นถึงสี่เลเวลนะครับเลเวลหนึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง สองเปอร์เซ็นต์ เลเวลสาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเลเวลสี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งสิ้นเราจะได้กินทั้งระบบนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งรายได้ส่วนนี้นะครับเราสามารถนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายมากเลยนะครับเป็นการหาเงินได้ง่ายๆนะครับโอเคครับผมฮะเพื่อนๆนะครับผมนะดูนะครับผมนะรายได้สะสมของ เอ เอฟ ที่สมัครต่อจากผมนะครับเดือนที่แล้วนะผมได้ สองหมื่น บาทแต่รายได้จากลูกขายที่ผมแนะนำเขาไปนะครับแล้วเขาไปแนะนำเพื่อนๆเขาต่อนะครับผมได้มา เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับผมนะซึ่งเราผมไม่ได้ลงแรงเลยนะครับผมหามีคนหาเงินให้นะครับผม เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับผมนะลองแนะนำดูนะครับสำหรับลิงก์แนะนำนะครับให้เรากดคัดลอกลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับแล้วก็ไปแนะนำให้เพื่อนๆไม่ว่าจะใน YouTube Facebook ไลน์ Instagram Twitter และช่องทางอื่นๆอีกมากมายครับถ้าเรามีญาติมีพ่อแม่พี่น้องที่เรารู้จักนะครับมีเพื่อนยิ่งเยอะยิ่งได้เปรียบนะครับผมโอเคครับผมฮะเดี๋ยวมาดูรายได้กันนะครับที่ผมรายได้ได้ของวันนี้นะครับผมจะโชว์เฉพาะหนึ่งชั่วโมงนะครับมาดูกันว่าหนึ่งชั่วโมงนี้ผมสามารถทำรายได้ได้เท่าไหร่นะครับระบบแนะนำเพื่อนมันจะให้รายได้เรานะครับผมทุกๆชั่วโมงหนึ่งนะครับเราสามารถถอนได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆดูนะครับผมนะรายได้ตอนบ่ายสองนะครับลูกขายของผมนะครับลูกขายขั้นที่หนึ่งนะครับผมได้มาทั้งหมดแปดร้อยสามสิบสองบาทนะครับลูกขายขั้นที่สองผมได้มาเจ็ดสิบสี่บาทแล้วก็ ลูกขายนะครับผมนะที่สมัครต่อจากสายตรงผมนะได้มาเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ลูกขายที่สามนะได้มาห้าบาทนะครับผมนะรวมทั้งสิ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ผมจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงเดียวนะครับย้ำว่าชั่วโมงเดียวนะครับวันหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อนคิดดูว่าเพื่อนๆจะมีรายได้มากเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนสนใจนะครับการหารายได้แบบนี้นะครับดูนะครับผมฮะได้ได้เป็นชั่วโมงนะครับอันนี้แค่แค่บ่ายสองนะครับเพื่อนๆดูช่วงที่บ่ายโมงนะครับดูบ่ายโมงนะผมได้เป็นพันอีกแล้วนะครับผมได้เป็นพันกว่าบาทอีกแล้วนะครับนะฮะเพื่อนๆดูครับผมนะตอนเที่ยงก็ได้มาอีกหกเจ็ดร้อยนะครับผมนะเพื่อนๆดูนะครับว่ามันสามารถสร้างรายได้ให้คุณมากขนาดไหนครับโดยที่คุณไม่ต้องทำงานเองด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมมีรายได้จากคนที่สมัครต่อผมมีเพียงแค่สองหมื่น สองหมื่นกว่าบาทนะครับเดือนที่แล้วนะครับเพื่อนๆคนที่สมัครต่อจากผมแล้วเขาไปแนะนำเพื่อนนะครับเขาหารายได้ให้กับผมนะครับมากถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเพื่อนๆนะครับคนไหนสนใจนะครับผมจะสอนให้ฟรีนะครับผมจะแนะนำให้ฟรีๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับทักไลน์มาได้นะครับที่ไลน์ @smwin แจ้งมาว่าอยากสนใจทำระบบแนะนำเพื่อนนะครับระบบ เอ เอฟ นะครับผมนะสนใจทักมาเลยนะครับบอกว่ามาจากช่องผู้ชายเทาๆนะครับโอเคผมมาไปแล้วครับผมนะคนไหนสนใจอย่าลืมครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ